เต็มเต็ม
โอ้
เต็มเต็มเลย
รอดตลอด
เต็มเต็มเลย
มา
อ่ะให้มอบให้นะฮะ ตอนนี้เหลือ2 คนเอาแล้วนะเอาแล้วนะ1 2 3เต้นด้วยเต้นด้วย เต้นด้วย
Minha amiga desce com o dedinho na boca. Minha amiga desce com o dedinho na boca.
เออ
โอ้โห ไวมาก
เดี๋ยวก่อนพี่ป๊อปเป็นกรรมการเหรอ
ทำไมอ่ะเมื่อกี้เพลงมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เออ
คือมันยังเต้นอยู่เอวยังเต้นอยู่ ยอมนะให้ผู้หญิงด้วยนะ
เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ
นะเอาแมนๆดีกว่านะ
แมนแมนแมน
อ่ะนะครับสุดยอดมากนะฮะ